สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เราจะทำอะไรให้พี่น้องดู แล้วก็มาทานด้วยกัน อันนี้นะคะจะเป็นมัน มันที่เป็นมันอะไรเนาะมันแครอทค่ะ แล้วก็ฟักทอง เราจะนำมาแกง ถ้าเป็นแถวใต้ก็จะเรียกว่า แกงแกงไตปลานะคะ แต่เราจะไม่ใส่มะเขือ ไม่ใส่ถั่วฝักยาว ไม่ใส่อะไร เนื่องจากเพื่อนพิมพ์จะใส่อะไรที่มีในตู้เย็นนะคะ อ่า และวันนี้ไม่มีไตปลา แต่เราจะมาปรับให้เข้ากับของในครัวที่มี และเพื่อให้เราได้ทานสิ่งที่เราอยากจะทาน เรามีนี่ค่ะปลาร้า เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะแกงแบบผสมผสานคือแกงปลาร้าแทนไตปลานั่นเองนะคะ แต่ส่วนผสมเครื่องแกงก็เป็นพริกแกงเผ็ดภาคใต้นะคะ จะหาซื้อทั่วไปก็ได้หรือทำเองก็ได้นะคะ อันนี้จะลัดลัดขั้นตอนเพราะว่าเรายังตัดต่อไม่เป็นนะคะ เราก็เลยลัดขั้นตอนเวลาของคลิปเราจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ นี่ที่พิเศษนะคะ เราจะใส่สตอลงไปด้วย แล้วแกงเราก็จะใส่กะทินิดนึงนะคะ มาดูค่ะ พี่น้องหลังจากที่เราตั้งน้ำแกงตั้งไฟจนเดือด อันนี้เราก็ใส่ผักลงไปพร้อมกับน้ำแกงเลยนะคะ ถ้ายังไม่ใส่ไตปลาเนี่ยสีจะค่อนข้างเหลืองอ่อนๆนิดนึง เพราะเราจะตำพริกแกงเองนะคะ เหลืองจากขมิ้น เพราะว่าขมิ้นนี่จะช่วยในเรื่องของรักษาแผลในกระเพาะอาหารในลำไส้ ข่าตะไคร้ ผิวมะกรูด พริก หอมแดง กระเทียม กระชาย เอ่อ พริกแกงทั่วไปนี่แหละค่ะ อ่า อ่า ถ้าเราไม่อยากตำ ไม่อยากโขลก ใช้เวลาเราก็นำมาปั่นก็ได้ค่ะ อันนี้เราแกงมาสักพักหนึ่ง ดูหน้าตานะคะ เราไม่ใส่เนื้อสัตว์ ไม่ใส่ปลาย่าง ไม่ใส่หมูย่าง ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้แคลเซียมจากกะปิจากปลาร้าอยู่แล้วนะคะ หลายท่านถ้าอยากทานแกงไตปลาแต่ไม่มีไตปลาอาจจะขออด ขออดไว้ก่อน ยังไม่ทาน เพราะต้องไปรอหาซื้อไตปลา แต่เนื่องจากว่าเราเป็น อ ครีเอทีฟในเรื่องของอาหารนะคะ จะมีอะไรเราก็ ทำอันนั้นทาน เราไม่ไป ยึดว่าจะต้อง ทำเหมือนที่ ดั้งเดิมนะคะ อะไรก็ได้ที่เรามีอะค่ะ เราก็ใส่เข้าไป แค่ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการ เราก็มีอาหาร หนึ่งมื้อให้ทานแล้ว อันนี้เราซื้อมันมาเพื่อต้ม ต้มทานกับกาแฟเป็นอาหารเช้า บังเอิญอันนี้เป็นหัวที่โตมาก ถ้าเราจะมานึ่งหรืออะไรมันก็จะสุกยาก เราก็เลยนำมาแกงค่ะพี่น้อง อ่า ตอนนี้เริ่มเดือด จะได้ที่ อ่า เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่เยอะหน่อย เพราะว่าแกงลักษณะนี้เนี่ยนะคะ จะมีรสชาติเข้มข้น แล้วก็ อ่า ถึง ถึงรสถึงชาติอ่ะ ก็มีความเค็มนิดๆ เพราะว่าเวลาเราทานอ่ะ เราจะมาทานกับผักนะคะ อ่า จะสังเกตได้ว่าสีจะเริ่มเข้ม ขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า รอเดือดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราใส่สตอลงไปได้เลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ หอมหอม ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับไตปลานะคะ ไตปลาก็คือเอาไส้หรือเอาพุงปลา ตรงท้องของปลานะคะ จะเป็นปลาช่อนปลาทู เขาเอามาหมักไว้ จนได้ที่ แล้วก็นำมาต้มแล้วกรอง แล้วก็เอามาแกง มันก็ไม่ต่างอะไรกับไตปลาค่ะ อ่า ขออภัยนะคะ ไม่ต่างอะไรกับปลาร้า ปลาร้าก็คืออาจจะเป็นปลาร้าปลาช่อน ปลาร้าปลา ดุกหรือปลาร้าปลาซิว ตัวน้อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ หมักไว้จนได้ที่ก็นำมาต้มและกรอง แต่ณปัจจุบันเนี่ยค่ะ ปลาร้าเนี่ยจะ วิวัฒนาการมาถึงขั้นที่ไม่ต้องมาต้มและไม่ต้องมากรอง คือสำเร็จรูปแบบนี้ทานได้เลยค่ะ จะทำเป็นส้มตำหรืออะไรก็ได้ แต่หลายท่านคงจะ ได้เห็นเป็นครั้งแรกนะคะ ที่นำปลาร้ามาแกงแทนไตปลา เนื่องจากว่าเราอ่ะ ออกจากบ้านไปไหนไม่ได้ เราก็เลยต้อง มาอะแดป ค่ะ แล้วมือนี้บอกไปแล้ว เราจะใส่กะทินิดนึง ค่ะ จะได้ไม่ต้องไปปรุงอย่างอื่นเลย เพราะกะทินี่มีความมันแล้วก็ หวานกลมกล่อมนิดนึง มันๆ อ่า เห็นไหมคะ จะ เสร็จแล้วเราจะ ทานกับขนมจีนก็ได้ ขนมจีน หรือข้าวร้อนมีผักเยอะๆ ที่แน่ๆคือวันนี้เราทำไข่ต้มไว้ด้วยนะคะพี่น้อง เราจะทานคู่กับไข่ต้ม ยิ่งดีเนี่ยฮะ ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วปล่อยให้เดือด ทิ้งไว้ให้เดือด สักแป๊บหนึ่ง ก็จะได้ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาดูนะคะว่าเราต้มไข่ไว้เรียบร้อยแล้ว นี่นะ ไข่ต้มเนี่ยเป็นอะไรที่ ทานได้ตลอดเวลา อ่า นี่ค่ะไข่ต้ม ไข่ต้ม ไข่ต้ม เราต้มไว้ประมาณหกใบนะคะ แต่เราจะทานไม่น่าเกิน เต็มที่เนี่ยค่ะ วันหนึ่งก็สองใบค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งเพื่อนบ้านด้วยค่ะ นี่ให้พี่น้องดูอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ โอ้โห น่าทานไหมคะ จะบอกเลยว่า หลายท่านที่ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็ลองอแดปลองทำดูนะคะ สำหรับมื้อนี้ ไปทานกันก่อนนะคะ เพื่อนพิมพ์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ